สวัสดีพี่น้องเห็นบ่ทงนา พาหลานมาเล่นทุกวันเลย พาหลานมาเล่นทุกวันเลยเด้อจ้า ตื่นนอนมาก็อยากมาเลยหลานก็ได้ เคยมาเนาะ มันใกล้ห้อง ใกล้บ่อนพัก ขี่รถมาแป๊บเดียวก็ฮอด ข้าวกำลังขึ้น กำลังเขียวงาม โอ้ย จุดบรรทัด จุดบรรทัดไล่นก เฮ้ย เห็นบ่นกพี่น้องบินชวบชวบเนาะ หากินข้าวเปลือก หากินข้าวเปลือก ไปรษณีย์มาส่งของ บ่อนมืดบ่อนแจ้งเด้อกล้องก็ได้พี่น้อง มืดอันแจ้งเด้อ หน้ายายสดๆ เพียวๆ บ่ได้ใช้แอป เย็นนะ สบาย ลมเย็นพี่น้อง ตื่นนอนมาก็อยากมาแล้วบัดนี้ ตำ ตำ เสียงประทัด โอ้ โอ้ เราไปจูดอยู่พุ้น บางกระตบใส่หัว โปมือเจ้าของเด้อเฒ่า เสียงดังสตับใส่หัวโปมือเจ้าของเด้อเนาะอีกละ จุดประทัดไล่นก